ไงคะทุกคน ฉันเจนนิเฟอร์ และนี่คือเรื่องราวว่าฉันเป็นเจ้าของเสือราคาหนึ่งล้านเหรียญได้ยังไง สนใจแล้วล่ะสิ กดไลค์วิดีโอเตรียมป๊อปคอร์นแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเรียนในโรงเรียนเอกชนสุดหรู และเป็นหนึ่งในแก๊งเด็กป๊อปที่นั่น แน่นอนพวกเราชอบอวดรวยใส่กันเสมอค่ะ วันหนึ่งฉันตัดสินใจทำให้เพื่อนประทับใจด้วยลุคใหม่ โดเช่วิกตองปราด้า ถึงเวลาแสงส่องที่ฉันแล้ว แต่ว่าพอฉันเดินเข้าไปในโรงเรียน กลับไม่มีใครมองมาที่ฉันเลย เพื่อนร่วมชั้นต่างรุมล้อมโอลิเวียกันใหญ่ เฮ้ย ทำไมต้องเป็นนางทุกทีนะ เราเป็นคู่แข่งกัน เธออยู่โดยไม่อวดไม่ได้เลย รอบนี้อะไรล่ะเนี่ย ฉันเข้าไปใกล้แล้วก็เห็นว่าโอลิเวียเอาอะไรใน ติ๊กต็อก ของเธอให้ทุกคนดู นี่มันตอนกิน และเราตอนอยู่ในอ่างจากุซี่ ว้าว สวยมากเลยนะ เธอเอาอะไรให้ดูเนี่ย ฉันแย่งมือถือไปจากมือเธอ แล้วก็เห็นวิดีโอเธอเล่นกับงูเหลือมขนาดใหญ่ อิจฉาละสิ นี่สัตว์เลี้ยงของฉันแอร์เมส ราคาเอาเรื่องทีเดียวแหละ ว้าวจริงด้วย ตอนนี้พวกสัตว์แปลกกำลังเป็นที่นิยมอยู่ทีเดียวในตอนนี้ นกแก้ว ชินชิลล่า แมงมุม แต่ไม่ใช่งูเหลือมสิ โอลิเวียถ่ายวิดีโอกับเจ้าแอร์เมสเพียบเลยอะ แล้วเธอก็โพสต์ลงในโซเชียลของเธอ หวังว่ามันจะเป็นไวรัล ซึ่งเป็นจริง แต่ละวิดีโอได้ยอดไลค์เป็นพันๆเลย และเพื่อนร่วมชั้นของเราก็มองโอลิเวียด้วยความชื่นชม ขนาดดิเอโก้แฟนฉันยังจ้องมองมือถือของโอลิเวียเลย แทนที่จะเป็นชุดใหม่ของฉัน ชอบงูเหลือมเธอนะ ขอยืมได้มะ ดิเอโก้ ฉันยืนหัวโดอยู่นี่นะ อ้าวเจนนิเฟอร์ไง ขอดูวิดีโออีกทีได้มะ โอ้ยเวรกรรมศึกนี้เธอชนะจนได้ แต่ฉันไม่คิดจะยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ ฉันตัดสินใจซื้อความชื่นชมจากเพื่อนๆ แล้วก็จัดปาร์ตี้สระน้ำเจ๋งๆที่คฤหาสน์ ฉันจ้างเดี่ยวไมโครโฟนมือหนึ่ง แล้วก็วงที่ดังที่สุดมาเล่น แต่ว่าเพื่อนร่วมชั้นก็เอาแต่จ้องมือถือตลอดเย็นเลย แล้วก็คุยกันเรื่องวิดีโอใหม่ล่าสุดของโอลิเวียไม่หยุดเลยล่ะ เฮ้ย ไม่ว่าฉันจะทำอะไร โอลิเวียก็ยังเป็นสาวป๊อปเบอร์หนึ่งอยู่ดี ทุกคนในเมืองรู้จักเธอ บล็อกเกอร์ชื่อดังทุกสาย ต่างหวังว่าจะได้ collab กับเธอ และฉันเจอเธอออกข่าวด้วยซ้ำอะแต่ที่น่าชวนหงุดหงิดที่สุดก็คือ เดียโก้ชวนคุยก็มีแต่เรื่องยายคนหิวแสงคนนั้น เห็นวิดีโอที่โอลิเวียเต้นกับแอร์เมสมา ตอนนี้เราเดทกันอยู่นะยะ ไม่มีเรื่องอื่นให้คุยแล้วหรือไงอะ ฉันรู้สึกเหมือนจะเสียสติเลย แต่แล้ววันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนหลังเลิกเรียนแล้วก็เห็นผู้คนถือป้ายเหมือนกำลังรอใครอยู่ หยุดทรมานสัตว์เหรอ อืม น่าสนใจนะเนี่ย ฉันเดินไปหาพวกเขา แล้วพบว่าพวกเขาคือนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม กำลังต้านการทารุณสัตว์ หัวหน้าของเขาก็คือหนุ่มหล่อชื่ออดัม เรารอโอลิเวียอยู่ สิ่งที่เธอทำกับงูของเธอไม่สามารถยอมรับได้ สัตว์ตัวนั้นทรมานอยู่นะ และเราอยากจะให้มันจบลง แหมแหมแหม ฉันใช้จุดนั้นได้ เป็นวิธีกระชากดาวเด่นของโรงเรียนลงมาที่พื้นได้ดีเลย ฉันตัดสินใจร่วมกลุ่มด้วย ทุกคนเดี๋ยวฉันช่วยนะ เราต้องหยุดโอลิเวียให้ได้ เราเดินขบวนแล้วก็สั่งให้ปล่อยเจ้างูเหลือมคืนสู่ถิ่นที่อยู่ของมัน เธอควรจะลบวิดีโอทั้งหมดออกจากอินเทอร์เน็ตด้วย ทำไมอ่ะ ก็เธอดังเกินไปไง ฉันต้องไปประชุมกับพวกนักเคลื่อนไหวแล้วก็แสร้งทำเป็นแคร์ชะตากรรมของสัตว์ผู้น่าสงสาร ในระหว่างนั้นฉันก็ได้รู้จักอดัมขึ้นมาหน่อย เขาเป็นคนน่าสนใจมาก แต่ก็น่าเบื่อนิดหน่อย เขาเอาแต่พูดเรื่องการคุ้มครองสัตว์ แต่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร โอลิเวียก็ยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ชื่อเสียงในแง่ลบทำให้เธอมีผู้ติดตามมากขึ้น เฮ้ยยายขี้อวดนั่นดีใจจนลอยแล้ว เธอคิดไอเดียถ่ายวิดีโอใหม่ๆกับงูเหลือมของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดฉันก็เริ่มรู้สึกสงสารสัตว์เลี้ยงของเธอจริงๆแล้ว วันหนึ่งตอนเราประท้วงกันอยู่ข้างบ้านของโอลิเวียอีกครั้ง เธอเรียกตำรวจและพวกเราก็โดนคุมตัวกันหมดเลยเวรกรรม โชคยังดีที่สารวัตรตำรวจเป็นเพื่อนของพ่อฉันเอง เขาดุพวกเราแต่ก็ปล่อยเราไป อยู่ให้ไกลๆบ้านของโอลิเวียซะ ไม่งั้นรอบหน้าไม่ได้กลับบ้านง่ายๆแน่ นั่นแหละค่ะ ฉันแพ้แล้วก็เดินกลับบ้านอย่างเศร้าๆ แต่แล้วฉันก็เห็นกลุ่มคนแปลกๆอยู่ในสวนสัตว์ คนพวกนั้นจ้องอะไรกันอยู่นะ ฉันเดินเข้าไปใกล้ก็เห็นเด็กสาวคนหนึ่งเธอนอนหลับอยู่ระหว่างกอดเสือตัวใหญ่ คุณนึกภาพออกไหม แต่ตรงที่เด็ดที่สุดก็คือทุกคนถ่ายรูปของเธอแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆดู ตอนนั้นเองที่ฉันคิดอะไรแจ่มๆได้ ฉันต้องสู้กับไฟด้วยไฟไง ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าฉันตัดสินใจซื้อเสือ ก็แค่ลูกเสือแหละค่ะ ฉันไม่บ้าหรอกนะ จะขอเงินจากพ่อไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันไม่ยอมซื้อสัตว์เลี้ยงแบบนั้นให้ฉันแน่นอน ก็ฉันก็เลยต้องหาวิธีอื่นแทน ดิเอโก้ พ่อนายลงทุนด้านการก่อสร้างใช่ไหมช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม เพื่อที่รักแล้วได้ทุกอย่างเลย ฉันไม่ได้บอกแผนให้แฟนฟังหรอก แล้วก็ขอให้เขาเอาแผนธุรกิจหนึ่งของพ่อเขามาให้หน่อย ได้ทำให้ได้สิ แต่จะเอาไปทำอะไรเหรอ อือหือ นั่นแหละเซอร์ไพรส์ การโน้มน้าวดิเอโก้ให้ช่วยเป็นเรื่องง่ายมาก ในวันถัดมา เขาก็เอาแฟ้มพิมพ์เขียวของอาคารมาให้ฉัน ฉันจูบเขาอย่างซึ้งใจแล้วก็ไปหาพ่อ ฉันเตรียมคำพูดเพื่อโน้มน้าวให้ท่านยอมให้เงินฉัน ฉันมั่นใจว่าแผนได้ผลแน่ เพราะว่าท่านชอบหมกมุ่นอยู่กับงาน และไม่ได้สนใจสิ่งที่ฉันพูดเท่าไหร่นัก พ่อหนูอยากทำงานการกุศลนะคะ โอ้ น่าชื่นชมนะลูก ค่ะหนูอยากจะสร้างองค์กรเพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม ดูค่ะหนูคิดมาแล้วนะคะ ดีมากพ่อชอบนะคืองี้นะคะพ่อหนูอยากจะได้เงินสักล้านหนึ่งนะคะ อะไรเนาะ ฉันรู้นั่นเป็นจำนวนเยอะ แต่การซื้อลูกเสือที่ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็มีเอกสารรับรองส่งถึงบ้านมันแพงนี่นา ฉันคำนวณราคาแล้วก่อนไปหาพ่อ ฉันทำตาลูกหมาใส่ท่านอย่างอ้อนวอน พ่อคะเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ จะตั้งชื่อองค์กรเป็นเกียรติให้พ่อด้วยอ่ะ เออโอเค อย่างน้อยลูกก็ทำอะไรที่มีประสิทธิผลนะพ่อส่งเงินให้แล้วก็กลับไปทำงาน ฉันรีบสั่งสัตว์เลี้ยงสุดพิเศษทันทีด้วยความลิงโลดสองสามอาทิตย์ต่อมาเจ้าเสือน้อยก็มาถึง ดูน้องสิคะ ฉันตั้งชื่อว่าบัคส์เพราะมันราคาแพงมากและน่ารักเงินล้านด้วยล่ะค่ะ <laughs> แน่นอนว่าฉันปิดจากพ่อไม่ได้หรอกฉันเลยบอกพ่อว่าโครงการการกุศลของฉันได้ผลแล้ว และนี่คือสัตว์ตัวแรกที่เราช่วยมาได้ เยี่ยมมากลูกรัก ก็พ่อไม่ว่าใช่ไหมถ้าลูกเสือจะอยู่กับพวกเราก่อนนะเอิมก็จนกว่าจะหาบ้านใหม่ให้มันได้อะเอาตามนั้นเลยลูกรัก ยอดเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ฮะ นี่ลูกสาวฉันเพิ่งเอาเสือเข้าบ้านเหรอ ฉันคุยกับใครอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่สักหน่อย อ๋อทำงานหนักเกินไปแน่เลยเรา ทุกอย่างไปไปตามแผนของฉันเลยค่ะ ฉันรักเจ้าบัคส์มาก และดูมันเล่นแล้วก็นอนได้เป็นวันๆเลย แน่นอนฉันถ่ายเพื่อนขนฟูแล้วก็โพสต์ลงวิดีโอในโซเชียล มันได้ยอดวิวกับยอดไลค์มากกว่าอะไรที่โอลิเวียเคยโพสต์มาซะอีกนะ ในที่สุดฉันก็ได้สิ่งที่ต้องการ และป๊อปยิ่งกว่าคู่แข่งของฉันอีก ทุกคนในโรงเรียนชอบสัตว์เลี้ยงสุดแปลกของฉัน พวกเขาเอาแต่ขอให้ฉันเล่าเกี่ยวกับความแสบของมันให้ฟังอีก เจ้าบัคส์มันลับเล็บบนเดรสกุชชี่ของฉันนะสิ พวกเธอเชื่อไหม แต่มันก็น่ารักมากเลยอะเดียโก้ประทับใจเป็นพิเศษเลยค่ะ วันหนึ่งเขาขอยืมเจ้าลูกเสือจากฉันสักหน่อย เขาจะได้เอาไปอวดเพื่อนๆได้ เลิกคิดไปได้เลย น้องไม่ใช่เครื่องประดับ แต่เป็นเพื่อนของฉัน มิตรภาพระหว่างเจ้าแมวป่านั่นสำคัญกว่าความสัมพันธ์ของเราอย่างนั้นเหรอ อย่ามาขอยืมน้องจากฉันอีกเลย คำตอบก็คือไม่ แล้วเธอจะเสียใจ โอลิเวียไม่คิดจะยอมแพ้แล้วก็ปล่อยชื่อเสียงหลุดลอยไปง่ายๆ เธอเริ่มโพสต์วิดีโอกับ Air Max เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ว่าเธอจะพยายามสักเท่าไหร่ เธอก็เอาชนะฉันกับเจ้าบัคส์ไม่ได้หรอกค่ะ ดูแล้วน่าสมเพชนะ ยอมรับเถอะว่าฉันเจ๋งกว่าเธอเสมอนั่นแหละ อืม รสชาติของชัยชนะนี่มันหอมหวานจริงๆ โชคไม่ดีนักที่ฉันสนุกกับมันไม่ได้นานนัก วันหนึ่งฉันเดินออกมาจากโรงเรียนแล้วก็เห็นกลุ่มประท้วง แต่ว่าตอนนี้พวกเขาสั่งให้ฉันปล่อยเจ้าบัคคืนสู่ถิ่นที่อยู่แทน เจนนิเฟอร์ ผมนึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกัน คุณนี่แย่ยิ่งกว่าโอลิเวียอีกนะ ฉันเจ็บใจกับคำพูดของอดัมมากจริงๆนะ ทำไมมากล่าวหาฉันด้วยน้ำเสียงแบบนั้นกัน ฉันวีนกลับใส่เขาแล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องของเขา จากนั้นฉันก็เดินเชิดหน้าออกไป แต่น่าแปลกนะ ใจฉันส่วนหนึ่งเริ่มจะคิดได้ว่าตัวเองทำอะไรผิดไป และฉันพยายามกดความรู้สึกนั้นไป เพราะว่าดูแลเจ้าบัคส์อย่างดี สัตว์เลี้ยงของฉันได้รับความรักและไม่ขาดเหลืออะไรเลย อดัมเขามีปัญหาอะไรกันนะ แต่นั่นก็แค่จุดเริ่มต้น ในเย็นนั้นดิเอโก้โทรมาบอกว่าเขารู้นะว่าฉันโกหกพ่อเรื่องการก่อตั้งองค์กรการกุศลน่ะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงขอเอกสารพวกนั้นไป เธอโกหกพ่อตัวเองเรื่องทำการกุศล แล้วก็ใช้เงินทั้งหมดนั้นเพื่อไปซื้อลูกเสือตัวนั้นมาใช่ไหมะโอ๊ยเขารู้เรื่องนั้นได้ยังไงกันนะ ฉันงานเข้าแน่ถ้าดิเอโก้ปากสว่างเรื่องเนี้ย ฉันขอให้แฟนของฉันเงียบปากเอาไว้ แต่เขาก็ยื่นเงื่อนไขมาให้ ให้ฉันยืมเจ้าบัคไปอวดเพื่อนๆซะ ไม่งั้นเรื่องนี้หลุดออกไปแน่ ไอสารเลวเอ้ย ฉันไม่อยากจะทำเลย แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือก ฉันก็เลยพาลูกเสือไปที่บ้านเขา ดูแลมันให้ดีๆล่ะ เคเคใจเย็นนะ ฉันกลับบ้านแล้วก็เจออดัม เขายืนอยู่หน้าบ้านโอลิเวียพร้อมกับป้ายประท้วงอีกครั้ง ปล่อยสัตว์ไป ฉันทนนายมานานพอแล้วย่ะ ตำรวจกำลังจะมานะ ในตอนนั้นตำรวจก็มาบ้านเธอจริงแล้วก็จับอดัมไป เอาล่ะพ่อหนุ่ม ฉันเตือนแล้วนะ นายติดคุกแน่นอน ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันรู้สึกเหมือนทรยศอดัมเลย และปล่อยผ่านไม่ได้ ฉันก็เลยรีบไปสอนอแล้วก็ประกันตัวเขาออกมา แต่ว่าเขาไม่ได้ขอบคุณฉัน ไม่ใกล้เคียงเลย ผมควรร้องไห้ซาบซึ้งหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องหรอก เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเถอะ ฉันไม่ได้แย่อย่างที่นายคิด เจนนิเฟอร์ คุณไม่แย่ แต่คุณไร้สมอง ลูกเสือไม่ใช่ตุ๊กตานะ มันจะโตขึ้นมาเป็นสัตว์ป่าแล้วก็ทรมานกับชีวิตที่โดนกักขังอะเขาเล่าสถิติอันน่าเศร้าเกี่ยวกับความทรมานของพวกสัตว์แปลก เพราะว่าเจ้าของที่ไม่ใส่ใจพวกมัน จากนั้นอดัมก็มองฉันอย่างผิดหวังแล้วก็ไป นั้นทำให้ฉันฉุกคิด บางครั้งบัคส์ก็ดูเศร้า จะดีกับมันมากกว่าหรือเปล่าถ้ามันอยู่ในป่าน่ะ สายเรียกเข้าปลุกฉันจากความคิดเหล่านั้นดิเอโก้นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าบัคส์หนีไปจากเขา โอ๊ยไม่นะ ฉันต้องรีบไปที่บ้านดิเอโก้และให้เขาอธิบายมา ปรากฏว่าเขากับเพื่อนงี่เง่ารังแกลูกเสือของฉันใหญ่เลย มันก็เลยโกรธกัดดิเอโก้แล้วก็หนีไป นี่นายบ้าหรือเปล่า ฉันบอกแล้วไงว่าให้ดูแลบัสดีๆน่ะ นายต้องช่วยฉันตามหาเลยนะ ไม่ ฉันมีอย่างอื่นต้องไปทำนะ เธอไปตามหาไอ้เสือบ้านั่นเองเหอะ นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของฉันค่ะ ฉันรู้จนได้ว่าดิเอโก้นิสัยเน่าหนอนไปหมด และฉันก็ขอเลิกกับเขาโดยไม่เสียใจเลยสักนิดเดียว อ๋อ ฉันไม่แคร์หรอกนะ ฉันจะหาคนที่ดีกว่าเธอ ไปหาสมองมาใส่หัวก่อนเถอะ ฉันเริ่มตามหาเจ้าบัส ฉันไม่เคยห่วงใครขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย เมืองนี้ตั้งใหญ่และลูกเสือก็ตัวนิดเดียว แถมปกป้องตัวเองไม่ได้ด้วย ไม่นานฟ้าก็มืด ฉันเริ่มหมดหวัง และตัดสินใจขอให้คนที่รู้เรื่องสัตว์ป่าดีเข้ามาช่วย ฉันก็เลยโทรหาอดัมแล้วก็เล่าปัญหาของตัวเองให้ฟัง ให้ตายสิกะแล้วว่าต้องมีเรื่อง แน่นอนว่าเขาด่าฉัน แต่สิ่งสำคัญก็คือเขารีบมาช่วยในทันทีเลยละค่ะ อดัมรู้ว่าจะแกะรอยสัตว์ยังไง และไม่นานเราก็เจอลูกเสือของฉันนอนใต้ต้นไม้ในสวน โธ่บัส เธอคงกลัวมากเลยใช่ไหมะฉันรู้แล้วว่าฉันผิดเอง สัตว์ป่าไม่ใช่เครื่องประดับ แต่พวกมันคือสิ่งมีชีวิต และควรอยู่ในป่าไปตามธรรมชาติ เพราะงั้นแม้ฉันจะรักสัตว์เลี้ยงของฉันจากใจจริง ฉันก็ต้องตัดสินใจคืนเพื่อนฉันสู่ที่อยู่ของมัน นั่นทำให้อดัมเคารพแล้วก็ยกโทษให้ฉัน ขอบคุณที่ช่วยเหลือในตอนที่ฉันต้องการนะ และทำให้ฉันตาสว่างอีกด้วย ดีใจที่คุณทำสิ่งที่ถูกนะ เราเริ่มกันใหม่ แต่ว่าเรื่องของฉันไม่ได้จบลงแค่นั้น วันถัดมาฉันมาโรงเรียนก็เจอเพื่อนร่วมชั้นยืนล้อมโอลิเวียที่กำลังสะอื้น ปรากฏว่าเจ้าแอร์แมสตายแล้ว ฉันเกือบร้องไห้เลยตอนรู้เรื่องและฉันก็โกรธโอลิเวียมากเลย สำหรับเธอสัตว์เลี้ยงก็เป็นแค่เครื่องมือเพิ่มความนิยม แม้แต่ตอนนี้เธอก็ยังบีบน้ำตาเพื่อให้เพื่อนร่วมชั้นสงสารเธอ โอลิเวีย เธอใจแกร่งมาก อย่าร้องเลยนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง โอ้ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีนายแล้วไม่รู้จะทำยังไงเลยอะเธอเนี่ยสุดทนเลย ฉันเดินตรงไปหาเธอ แล้วก็บอกว่าเธอทำเจ้าแอร์แมสตาย เพราะว่าเธอไม่ได้ดูแลมันอย่างถูกต้อง เพื่อนร่วมชั้นฟังคำพูดของฉันแล้วก็รู้แล้วว่าฉันพูดถูก พวกเขาเห็นธาตุแท้ของโอลิเวีย และยัยนักแสดงนั่นก็หลอกใครไม่ได้อีก ฉันได้โอกาสเป็นสาวที่ป๊อปที่สุดในโรงเรียนอีกครั้ง แต่ฉันเลือกที่จะต่อว่าเพื่อนร่วมชั้นของฉันเอง รู้ไหม ฉันไม่ต้องการความนิยมถูกๆนั่น สิ่งที่เกิดกับเจ้าแอร์แมสเป็นความผิดของพวกเธอด้วยนะ เพราะคิดนะ ถ้าพวกเธอไม่ส่งเสริมโอลิเวีย เรื่องพวกนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ฉันละอายใจนะที่พยายามทำให้พวกเธอประทับใจด้วยลูกไม้เดียวกัน หวังว่าคำพูดของฉันจะทำให้พวกเขาฉุกคิด แล้วดิเอโก้ก็เดินมาหา เจนนิเฟอร์ ฉันชอบความมั่นใจของเธอจัง เธอยิ่งดูสวยกว่าเดิมอีกนะ มาเริ่มกันใหม่เถอะ ไปให้พ้นหน้าเลยนะดิเอโก้ ฉันปฏิเสธเขาไม่เสียใจเลยสักนิด จากวันนั้นมาฉันก็เริ่มใส่ใจธรรมชาติมากกว่าความนิยม เพื่อนร่วมชั้นเอาอย่างฉันบ้าง แล้วก็นัดเจอกันสัปดาห์ละครั้ง เพื่อเก็บขยะหรือว่าปลูกต้นไม้ ฉันบอกพ่อเรื่องที่โกหก ท่านดุฉันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ลงโทษอะไร จริงๆด้วยว่าแล้วว่ามีอะไรแปลกๆอะพ่อดีใจที่ลูกบอกความจริงนะลูกรัก วันถัดมาฉันบอกลาเจ้าบัส แล้วมันก็กลับไปอยู่ในป่าใหม่ แบบนั้นดีต่อมันมากกว่า คืนหนึ่งฉันตื่นมาก็ได้ยินเสียงก้อนกรวดกระทบหน้าต่าง อดัมนั่นเองอะฉันออกไปแล้วก็รู้ว่าโอลิเวียคิดไอเดียสุดเลวร้ายขึ้นมาค่ะ ดูเธอหาสัตว์เลี้ยงใหม่มาลิงชิมแปนซี เฮ้ย ด่าไปก็ไม่ดีขึ้นเลย เราโทรหาพวกนักเคลื่อนไหวคนอื่น แล้วก็ไปที่บ้านโอลิเวียในทันที ฉันหวังว่าเราจะหยุดเธอได้ ทุกคนพิมพ์อิโมจิสัตว์ต่างๆ มาในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เพื่อสนับสนุนเราและจำไว้ค่ะ เราต้องรับผิดชอบสัตว์ที่เราดูแล